ครับมาต่อ ตรงนี้ก็ได้โซนครับได้โซนเพิ่มอันนี้อันนี้โซนเก่าเนาะที่เราได้ของไปคือไม้ ไม้ไหนไม้ไม้นี้ อ่านี่บอสได้ได้ของไม้นี้นะครับ ตรงนี้ก็บอสอีกแล้วนะครับเราก็ได้โซนใหม่นะครับจากโซนที่บอสจนถึง low ล่าสุดนะครับนี่ low ล่าสุดนะ แล้วก็โซนที่บอสนะถ้าใครมองว่าเป็นเป็นบอสแล้วอยากจะลองเสี่ยงนะครับ เราก็จะได้ ได้ไม้ไป ฐานะรองนะครับ นี่ก็อันนี้ค่อนข้างห่างถ้าเกิดใครเจอแล้ว เอส แอล มันไกลนะก็ ก็ต้องพิจารณานะอ่าตรงนี้ประสบการณ์จะช่วยคุณได้เอาหนึ่งต่อหนึ่งรอดไหม เฮ้ยรอดด้วยอ่ะ เออได้ด้วยนะครับ เนี่ยก็ พี พี นะโอ้เหลือเชื่อไม้นี้ แต่ถ้าเป็นผมผมก็จะพิจารณาต่อรองราคาเพิ่มเติมนิดนึงนะ โอเคต่อมานะครับ เขาก็บอสอีกแล้ว นะครับ พอบอสไปเนี่ย ก็เราเราก็ได้โซนเพิ่มนะครับก็คือโซน โซนนี้โซนที่บอสจนถึงโลล่าสุดนะครับเห็นไหมเอ่ย แต่ว่า โซนนี้เนี่ยถ้าใครได้เข้าก็จะแพ้นะครับก็แพ้ไปหนึ่งไม้ สมมุติ สมมติว่าเราเข้าตรงจุดนี้เลยอ่ะผมเข้าแบบแพ้ๆให้ดูนะครับ อ่ะ เอส แอล ที่โซนจริงๆ เอส แอล ระดับ ระดับนี้เลยนะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง โอ เค นะครับชุดนี้ ชุดนี้ก็จะ พ่ายแพ้ไปนะครับ เป็นธรรมดาครับเป็นธรรมดา โอเค พอแพ้เนี่ยพอเราแพ้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตลาดบอทนะครับ พอบอทแล้วเนี่ยเห็นไหมว่าพอบอทลงมาปุ๊บเขาทำลายโครงสร้าง อันเก่า นะครับ ผมจะพูดว่าทำลายโครงสร้างหมดเลยนะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นการบอทขึ้นบอทลงคือมันทำลายตัวเองหนึ่งสองทำลายฝั่งตรงข้ามนะครับ ทุกอย่างคือการทำลาย พอบอทหนึ่งแล้วทำยังไงครับเราก็รอให้บอทสองเกิดขึ้นนะ ก็คือตรงนี้ ซึ่งกราฟไม่บอทสอง ครับสุดท้ายเขาไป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 ปุ๊บ เขาไปทำบอทใหม่บอทหนึ่งใหม่ ปั๊บ แล้วเขาก็ทำบอทสอง นะครับ เพราะว่าทำบอทสองเนี่ยตรงนี้คือโซนรับของของเราแล้ว นะครับ อ่าอันนี้คือโซนรับของ ครับเราอาจจะได้ไม้ไปแล้วก็แพ้ครับแพ้ไป ก็ตรงนี้มาเก็บ L คง แอล คิว ผมไม่แน่ใจว่าแพ้ไหมในชุดนี้ถ้าเกิดผมเข้า น่าจะแพ้เพราะว่าโดนเก็บ แอล คิว ตรงนู้นนะนี่เอาเข้าตรงกลางเข้าตรงบนๆก็ได้อ่ะ อ่าเข้าตรงบนๆนะครับแล้วก็ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ สุดท้ายกราฟก็ไม่ไปไหนอันนี้ อันนี้แพ้นะเพราะว่า อ่า เอส แอล เข้ามาถึงนี้นะครับ แพ้นะครับแพ้ โอเคเมื่อเราแพ้เนี่ยแน่นอนแล้วว่า ตลาด ต้องบอท นะครับ อ๋อ โอเคไปเดี๋ยวนะ แพ้ตลาดบอทนะครับแล้วก็จะเกิดบอทหนึ่งใหม่ ครับ วันนี้มันเริ่มบอทหนึ่งตั้งนานแล้วนะครับจากนี้เราแพ้นะจริงๆนับได้นะนับก็ได้ นะครับ บอทหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเกิดบอทสอง โอเค พอเกิดบอทสองแล้วตรงนี้ก็คือโซน sell ของเรานะครับคือตามระบบเลยนะ ผมจะไม่ ไม่สร้างภาพหลอกทุกคนนะอ่า โซน sell ของเรา อันนี้เราก็จะแพ้อีกแล้ว นะครับเราก็จะแพ้ ฐานะ sell นะนี่เรา sell เพราะเรามันบอทลงนะ อ่า พอหน้างานจริงๆอ่ะทุกคนจะมีจริตที่หลบเป็นแน่ๆผมรับประกันได้นะครับว่าหลบเป็น เพราะทุกคนอาจจะไปแบบไปไปดูแท่งกลับตัวไปดู พี เอ confirm ในโซนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ ครับ เออแพ้ว่ะผิดผิด โอเค ครับ พอเราแพ้แปลว่าตลาดต้องบอทนะครับ ดูซิว่า เกิดอะไรขึ้น ตรงนี้ก็เห็นว่าเป็นเป็นบอทหนึ่งแล้วนะเห็นไหม อ่า แล้วก็รอบอทสองนะครับตลาดขึ้นไป ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ เกิดบอทหนึ่งใหม่นะครับ อ่า บอทหนึ่งก็ไม่ไม่มีโซนอะไรสักอย่างนะครับ สุดท้ายก็เบรกตัวเอง ก็กลายเป็นบอทสอง ทำไมเป็นบอทสองตรงนี้อาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่งนะ ก็คือมันเกิดบอทหนึ่ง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  แล้วมันก็ยังสะสมกำลังอยู่ถูกไหม ถ้าเกิดตรงเนี้ย ถ้าถ้าเส้นเนี้ย มันมาทำลายตรงนี้ได้ โอเคมันคือบอทสอง หรือถ้าเกิดทุกคนจะบอกว่าไม่ บอทแล้วทำลายไปก็คือช่างมันก็คือบอทหนึ่งได้ คือ คุณไปนับด้วยสูตรตัวคุณเองเลย นี่บอทหนึ่ง ปุ๊บไม่สำเร็จ ต่อมาเกิดบอทใหม่ บอทหนึ่งใหม่ แปลว่าอะไรชุดนี้ถ้าเกิดคุณคิดแบบนี้ คุณก็จะไม่ได้เทรด นะครับ บอทหนึ่งปุ๊บ สุดท้ายแล้วก็ไปรอบอทสอง นะครับ บอทสองไม่มานะครับ เกิดบอทหนึ่งใหม่ เกิดบอทสอง นะครับ บอทสองแล้วก็ sell นะครับ สถานะ sell เหวเหวเหวเลยนะครับ อ๋อลืมตีโซนให้ดูไป ดูโซนกัน บอทสองก็คือโซนที่เบรกได้ถึง high ล่าสุดนะครับ อ่า คือโซนนี้ ครับก็ เอส แอล กันไป อ่าฮะ แต่ถ้าใคร ถ้าใครได้ตรงกลางเงี้ยครับแล้ววาง อาร์ อาร์ แค่หนึ่งต่อสองนะแล้วเราได้โซนบนๆเนี่ยอาจจะได้เปรียบก็ได้นะอันนี้ผมเข้าให้ดูเป็นตัวอย่างว่า ว่าการพ่ายแพ้มันก็มีไม่ใช่ไม่มี สุดท้ายก็ก็ทำ อันนี้มันไม่บอทก็ปิดไป พอเราแพ้ปุ๊บมันจะเกิดอะไรขึ้นครับเกิดบอทหนึ่งใหม่นะครับ อ่าเนี่ยเนี่ยพอหลุดโซนมาปุ๊บนี่ก็คือบอทหนึ่งนะครับ บอทหนึ่งแล้วก็รอบอทสองนะครับ อ่าฮะ พอบอทสองพอสองบอทเสร็จปุ๊บเป็นไงตลาด ตลาดขึ้นเลยนะครับพอบอทสองอ่ะบอทสองปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็น โซน นะครับโซนของเขาละ โซนรับของ ถ้าเขา retest มาเราก็ได้ของนะครับนี่สังเกตว่า มันจะมีเข็มเยอะมากตรงนี้อาจจะต้องเสี่ยงอาจจะเป็นช่วงข่าวนะครับก็ถ้าใครได้ไม้ buy ก็โชคดีไป ครับ ก็ก็บอทต่อไปเรื่อยๆนะครับบอทบอทไปเรื่อยๆ บอทไปเรื่อยๆคือชีวิตไม่สิ้นสุดแต่ว่าโซนเนี้ย โซน sell ไอโซนโซนซื้อเราจะยาวมาก ครับแล้วเขาก็อยู่ในโซนอยู่ นานเหมือนกันจนกว่าเขาจะ วัดตัวเองนะครับ อ่านะครับนี่อยู่ในโซนอยู่เลย ครับแล้วก็วัดตัวเองได้ใหม่ อ่าพอเขามาทำไฮใหม่ปุ๊บเนี่ยแล้วก็ ตรงนี้อ่ะถ้าเคยใครมองบอทก็เล่นเล่นเทรดได้เลยนะแต่มันจะมีอย่างที่บอกอะครับมันจะมีช่วงแบบนี้ อ่า คือช่วงที่ผม ช่วงที่ผมทำโซนเนี้ย ตรงเนี้ย ไม่นะ มันจะมีช่วงนี้ เนี่ย สิ่งที่คุณเห็นตรงนี้นะครับ ก็คือโซนนี้นะครับ ก็คือโซนแบบ โซนบอทไปแล้วนะครับ โซนบอทไปแล้วนิดนึง อาจารย์ตามรูปเลยแล้วกันนะ อันนี้คือบอทแบบปิดแมวนะ เออ บอทแบบปริบปริบ ยืมก่อนนะครับ บอทปิ่มปิ่มนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาก็จะอยู่ในโซน ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมต่อเส้นให้ ก็อยู่ในโซน เขาไม่ได้แบบลงให้สวยงามหรอกนะ นะ เขาก็จะเข้าโซนมานะครับ เข้าโซนมาเสร็จปุ๊บ เขาทำยังไงต่อ เขาก็ จึ๊ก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 นะครับ สังเกตว่า มันอยู่ในโซน ในโซนซื้อของเรา อยู่ดีนะฮะ จริงๆแล้วกราฟชุดนี้เขา สามารถที่จะ ลงมา แบบ นี้เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยเซตตัวขึ้นไปใหม่ ได้เหมือนกัน คือ เราไม่รู้อนาคต เราก็เลยยึดหลักบอทสักบอทหนึ่งนะครับ เอ้ย ยึดหลักหลักหนึ่ง คือผมเองก็ไม่ได้บังคับว่าการที่ผมมาแนะนำคุณตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องทั่วโลกนะ แต่ สำหรับผมเนี่ย มันโอเค นะครับ เหมือนเนี้ยผมได้ไม้เนี่ย ถ้าผมได้ชุดนี้ไปไม้ไม้บาย หาลองเนี่ย ผมเข้าชุดนี้ไม้ที่หนึ่ง เอส แอล ผมตรงเนี้ย อันเนี้ยเข้าโซน ยี่สิบหกเหรียญ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง อ่ะ ผมได้ไม้สอง ตรงกลางกลางโซน อ่ะ อาร์ อาร์ ผมหนึ่งต่อสอง จะวิธีไหนก็ตามนะครับ สังเกตว่า เราชนะหมด ถ้าเรายึดมั่นในวิธีเทรดของเราสักจุด นะครับอ่ะผมเอาตัวกำไรน้อยออกละกันเอาตัวที่ความเสี่ยงเยอะ สุดท้ายระบบจะครอบคลุมอ่ะ ผมจะ พอเพียงแค่นี้นะเดี๋ยวเรามานับกันว่าที่เราเทรดมาเนี่ย เนี่ยโซนหนึ่งเนี่ยตรงนี้มันเริ่มจากกี่โมงนะ อ่า เริ่มจากตื่นมาตอนนี้ห้าโมงเย็น วันที่สามกันยายนห้าโมงเย็นจนถึง ที พี ไม้นี้ วันที่แปดกันยายนนะครับถูกไหม อ่าห้าวันห้าวันเทรด นะครับวันที่สามถึงแปด ก็คือวัน <laughs> ศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์อังคาร พุธนะครับ ก็สองสามวันเนาะ อ่ะมานับดูกันเลยว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยมันจะกำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่นะครับ ชุดแรกนะครับ เรากำไรสิบสี่ นะ ชุดแรกเรากำไรสิบสี่ บวกสิบสี่ ครับ ชุดที่สองนะครับ ตรงนี้ เอาใหม่เอางี้ดีกว่าผมเกิดขึ้นขึ้นเลขดีกว่า ชุดแรกนะเราได้กำไรสิบสี่ ชุดที่สอง เรากำไร เจ็ดจุดแปด นะครับบวก เจ็ดจุดแปด ชุดที่สาม กำไร หกจุดเจ็ดห้า ครับ บวก หกจุดเจ็ดห้า ชุดที่สี่ กำไร เจ็ดจุดสองเก้า นะครับบวก เจ็ดจุดสองเก้า ชุดที่ห้า นะครับ กำไร แปดจุดห้าสอง บวก บวก แปดจุดห้าสอง บวกลบไปเลย ชุดที่หก แปดจุดห้าสอง ใช่ไหม ชุดที่หกแพ้ เอถ้าแพ้เนี่ย เราต้องดูว่าเราแพ้เท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวนะ เราเข้าตรงนี้กราฟกลับมาแล้วเราเข้าเลยเราก็แพ้ นี่นะครับ ความแพ้เริ่มปรากฏ นะครับ เราก็แพ้ หกจุดแปดหก นะครับ ลบ หกจุดแปดหก ครับ ชุดนี้ชนะ บวก สิบจุดสี่ห้า ชุดนี้ ชนะ บวก สิบเอ็ดจุด หนึ่งสอง ชุดนี้ชนะ บวก สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง ครับ ชุดนี้ ชนะบวก สิบจุดเก้าหนึ่ง บวก สิบ จุดเก้าหนึ่ง ชุดนี้แพ้นะครับแพ้ สิบสองจุดหนึ่งสาม ครับ ก็ ลบ สิบสองจุดหนึ่งสาม ชุดนี้ก็แพ้ลบ เจ็ดจุดสามหก ลบ เจ็ดจุดสามหก ชุดนี้ก็แพ้ นะครับลบ เก้าจุดหกเก้า ลบ เก้าจุดหกเก้า ครับ ชุดนี้ก็แพ้ นะ แพ้เท่าไหร่ ลบ เจ็ดจุดสี่สี่ ชุดนี้วัดสองเข้าชนะ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์สอง บวก ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์สอง ห้าวันนะครับเราเทรดได้ ห้าวัน ลบเสาร์อาทิตย์สามวันเราเทรดได้เจ็ดสิบเอ็ดเหรียญอันนี้ที่หลอต ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับอันนี้คือแบบเทรดทุกวี่ทุกวันตะบี้ตะบันเทรด แต่นะครับแต่ ถ้า ถ้าเราตั้งเป้าหมายว่าโอเค จะต้องการเวลา สิบเหรียญสิบห้าเหรียญฉันเลิกแล้วเกินสิบเหรียญฉันเลิก ทุกวัน หนึ่งเดือนมียี่สิบวันเทรด นะครับคุณก็จะได้สมมติว่าวันละสิบเหรียญคุณได้สองร้อยเหรียญต่อเดือนนะครับก็ประมาณ เจ็ดแปดพัน อันนี้ถือเป็นการหัดเทรดที่ดีนะ แต่ว่าถ้ากำไรสิบเหรียญคุณจะหยุดเทรดเมื่อไหร่ลองดูนะ ไม้แรก สิบสี่ ไอ้เหี้ย <laughs> ถึงเป้าหมายแล้วเลิก ต่อมาคุณตื่นสักกี่โมงดีวันต่อมา อีกสามกันยาสี่กันยาตื่นสักแปดโมง อ่ะสักแปดโมงอ่ะตื่นแปดโมง มาตรงนี้ คุณได้เทรดไม้ที่หนึ่ง ชนะสี่ นะครับเฮ้ยเฮ้ยชนะแปดยังไม่ถึงเป้า มาแพ้หก เหลือสองละ ชุดนี้ ชนะสิบ ป้าบจบเมื่อกี้ชนะสิบเหลือสอง สิบสองดอลลาร์แล้วตอนนี้ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึง บ่ายสองห้าสิบ ถึงเป้าแล้วหยุดเลิกเทรดใช้ชีวิต แค่นี้เลยนะครับแค่นับบอทนับบอทนับบอทไปเรื่อยๆ นะครับอันนี้คือผมก็ค่อนข้างลงลึกนะลงลึกลงลึกแล้วก็ แค่นี้ยังใช้ได้จริงอ่ะเออทุกคนคิดดูว่า Dow Theory อ่ะ สำหรับผมอ่ะมันมีแค่นี้ผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะตีความคำว่า Dow Theory ยังไงบ้างเขาสอนถูกทุกอย่างนะ ผมบอกให้แต่ผมอ่ะ ไม่ชอบจำ ขี้เกียจจำนะครับผมก็เลยมา คิดวิธีตัวเอง ผมตัดคำศัพท์ยากๆทิ้งตัดวิธียากๆออกทำให้ดูงง ผมยอมแพ้ในจุดที่ต้องโดนตบ นะครับและผมก็จะชนะกลับมาอยู่ดี ครับสังเกตว่าถ้าเกิดคุณตั้งเป้าวันละสิบดอลลาร์นะครับมันไม่ยากเลยและถ้าเกิดคุณทำจนเป็นนิสัยคุณคิดว่าคุณจะออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตลอดชีวิตหรอ ออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จะรวยเมื่อไหร่ ครับตอนนี้แค่ฝึกแค่ขนาดคุณฝึกคุณยังได้เดือนละสองร้อยกว่าเหรียญ คิดดูสิถ้าคุณเอาจริงจะเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวต่อไปนะผมจะ ซ้อมเทรดด้วยแล้วกันซ้อมเทรด backtest อะไรอย่างเงี้ยเออทีละสิบยี่สิบไม้อัดอัดคลิปลงไปเรื่อยๆเพื่อพิสูจน์ว่า Dow Theory ของจริง มีแค่นี้เห็นไหมว่า คุณต้องมี indicator อะไรไหม ไม่ต้องมีอะไรเลย ไม่ต้องมีอะไรเลยแค่ นับ bot อย่างที่ผมบอกอ่ะไม่ bot ลงก็ bot ขึ้นอ่ะมันมันไม่ยากเลยชีวิตมัน มันชิลมากมันชิลสุดๆเห็นไหม เออ นะครับก็คลิปนี้ Dow Theory จบ อี พี ที่ หก นะครับ อี พี ที่หกเอ้ย อี พี สุดท้ายของการเทรดจากศูนย์นะครับต่อไปก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเทคนิคอะไรต่างๆก็ไม่แน่เหมือนกัน อ่าทุกคนสามารถ request มาได้นะว่าอยากจะให้ผม ขึ้นพูดหรือว่าให้อธิบายเรื่องอะไร ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเรียนการสอนนะครับและถ้าคิดว่ามันมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดคอมเมนต์ได้แต่อย่าแรงมากนะครับ โอเคบ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันหวางชาแนลก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสำหรับ อี พี สุดท้ายของเรื่องเทรดจากศูนย์นะ โอเคสวัสดีครับ